ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียน เราเจอกันเป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ จากหน่วยการเรียนที่หนึ่งของเรานะคะ เรื่องที่สี่ของเราในวันนี้ก็คือ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกนะคะ วันนี้เราจะไม่กระจายแล้วนะคะ เพราะว่าเราอะทราบค่าของเลขในแต่ละหลักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะลองมาตั้งบวกนะคะ โดยที่ไม่ใช้ตารางและไม่ได้กระจายไม่มีการกระจายนะคะ แต่ข้อสำคัญของเราก็คือว่าเราต้องตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะนำเลขในหลักเดียวกันนะคะ บวกกันจึงจะได้ผลบวกที่ถูกต้องนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่เราเห็นณตอนนี้นะคะ อ่านพร้อมกันค่ะสามร้อยห้าสิบเอ็ดบวกสี่สิบสามเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแทนจำนวนที่ยังไม่ทราบค่านะคะ ตั้งเลขของเรานะคะ สามร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ ใช้เครื่องหมายบวก สี่สิบสามนะคะ สามร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นตัวตั้งนะคะ บวก สี่สิบสามเป็นตัวบวกนะคะ หนึ่งอยู่ในหลักหน่วย สามอยู่ในหลักหน่วยนะคะ ตั้งให้ตรงกัน ห้าอยู่ในหลักสิบ สี่อยู่ในหลักสิบ ตั้งให้ตรงกันนะคะ สามนะคะ ในหลักร้อยมีเพียงตัวตั้งนะคะ ไม่มีตัวบวกนะคะ อ่ะ เรามาบวกกัน ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราบวกจำนวนในหลักหน่วยก่อนนะคะ เอาหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะคะ ได้สี่ หลักสิบ ห้าบวกสี่เท่ากับเก้านะคะ ห้าสิบบวกสี่สิบเท่ากับเก้าสิบนะคะ หลักร้อยเราอ่านว่าสามร้อยใช่ไหมคะ สามร้อยตัวบวกไม่มีก็ได้เท่ากับสามใช่ไหมคะ ขั้นที่สาม เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะ นักเรียนจำได้หรือยังคะ เข้าใจแล้วหรือยังนะคะ เห็นคำตอบแล้วใช่ไหมคะ อ่านว่าสามร้อยเก้าสิบสี่ใช่ไหมคะ อ่า เราดูขั้นตอนแล้วนะคะ เรารู้ขั้นตอนแล้วสิ่งสำคัญก็คือว่าอย่าลืมเขียนหลักให้ตรงกันด้วยนะคะ จึงจะสามารถหาคำตอบได้อย่างถูกต้องนะคะ หรือเรามีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ สี่ร้อยสี่สิบแปด บวก สามร้อยห้าสิบเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ตั้งตัวตั้ง สี่ร้อยสี่สิบแปด นะคะ ตัวบวก สามร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ใช้เครื่องหมายบวกนะคะ บวกจำนวนในหลักหน่วย แปด หน่วย บวก หนึ่ง หน่วย เท่ากับ เก้า นะคะ ขั้นที่สอง สี่สิบ บวก ห้าสิบ เท่ากับ เก้าสิบ นะคะ ขั้นที่สาม จำนวนในหลักร้อย สี่ร้อย บวก สามร้อย เท่ากับ เจ็ดร้อย คำตอบในข้อนี้คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ นอกจากการตั้งเลขให้ตรงหลักแล้ว นักเรียนสังเกตเห็นอะไรอีกไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ การบวกที่ถูกต้อง จะเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยนะคะ ถัดไปคือหลักสิบและหลักร้อยนะคะ นักเรียนจำไว้เสมอว่าหลักหน่วย นะคะ อยู่ ทางขวามือเรานะคะ เป็นตัวสุดท้ายทางขวามือ เราจะเริ่มบวกไปทางซ้ายนะคะ ตัวถัดไปเรียกว่าหลักสิบ แล้วก็หลักร้อยตามลำดับนะคะ อ่า นักเรียนคนไหนนะคะ ที่คิดว่าตัวเองยังไม่เข้าใจหรือว่ายังตาม ไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนเข้ามาดูบ่อยๆเลยนะคะ เข้ามาดูบ่อยๆได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ